ครับ
โอเคค่ะสิ้นสุดการรอคอยค่ะแม็กนัทเออยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ ครับ ก็สิ้นสุดการรอคอยจริงๆครับ ก็เราก็รอคอยกันมาระยะเวลาหนึ่งนะครับผม
แสนนานมากๆครับผม
ใช่ วันนี้ก็เป็นวันบวงสรวงนะครับ ก็เหมือนกับเป็นวันเปิดเปิดฤกษ์เนอะเป็นวันแบบเริ่มต้นของเราจริงๆแล้ววันแรกนะครับ
อ่า
ก็เมื่อวานก็เพิ่ง fitting กันมาด้วย
ใช่ครับผม
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับ ก็ใกล้ที่จะได้เปิดกล้องแล้ว
ตื่น อืมใช่ครับก็แบบตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนนัดก็รอคอยวันนี้มาถึงตลอดด้วยครับผมพอแบบใกล้มาถึงเรื่อยๆเราก็ยิ่งตื่นเต้นพอวันนี้เป็นวันบวงสรวงจริงๆแล้วเราก็ยิ่งแบบยิ่งแบบว่ายิ่งตื่นเต้นยิ่งแบบว่าแบบกำลังเตรียมรับแรงกระแทกในเดือนหน้าที่เราจะออกกองกันเต็มๆเดือนนี้ครับผม
ใช่ ครับ ครับผม
ก็คิดว่าสนุกแน่นอนครับ
ใกล้แล้ว
อืม
วันนี้แฟนๆก็คือแบบว่าล้นหลาม
อืม
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะกำลังใจ
โหยบอกเลยว่า
ครับ เอ่อจริงๆกำลังใจนี่คือสำคัญมากๆครับ แล้วก็พอเรากำลังลงลงมาเริ่มบวงสรวงนะแล้วก็เจอแฟนๆนะครับ ดีใจมากๆที่ได้รับการตอบรับนะครับผมได้รับการ support จากแฟนๆเยอะมากๆ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็มาให้กำลังใจกันเยอะมากๆ ถึงแม้กระทั่ง
ใช่แบบ
มาเรานี้เราเช้า
ใช่ครับคือแบบแฟนๆทุกคนน่ารักมากๆตั้งแต่เราแบบว่ามาถึงที่นี่นะครับก็คือมีแฟนๆรอรอมารอกันแล้วอะครับผม
ตั้งแต่เช้าเลย ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่
ก็ดีใจมากๆครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆครับ
ใช่ครับพอเราได้เห็นก็แบบอ่าแบบว่าวันบวงสรวงนี้ผ่านไปด้วยดีด้วยดีแน่นอนครับ
ชื่นใจ ครับ
อย่างเราเห็น fitting เนาะที่ fitting ที่ผ่านมานี่คือมีแบบว่ามีเรารุ่นรุ่นเล็กรุ่นเด็กด้วยแสดง
ครับ ครับ
อ๋อ
ว่าจะมีย้อนกลับไปให้เห็นความสัมพันธ์ตั้งแต่สมัยเด็กๆ
ครับ ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ครับผม
จากนิ่งเฮียอาจจะยังไม่ได้ค่อยได้เล่า background ของตัวอี้กับคนเดียวมากพอใช่ไหมครับ ก็ในดื้อเฮียเนี่ยก็จะก็จะฉายถึงอนาคตที่เกิดขึ้นหลังจากนิ่งเฮียใช่ไหมครับ เป็นดื้อเฮียแล้วก็ได้เห็น background ของทั้งสองตัวละครด้วยครับผมแล้วก็จะมีบทบาทของอี้ตอนเด็กกับน้องเดียวตอนเด็กเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรครับจะได้เข้าใจตัวละครว่าเป็นยังไงบ้างเติบโตขึ้นมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ทุกๆทุกๆคนบอกหมดเลยนะว่า ว่าแม็กเวอร์ชันเล็ก
อ๋อ
กับน้องนัทเวอร์ชันเล็กก็คือเวอร์ชันเด็กก็คือเหมือนกันมาก
ครับ ก็คือเหมือนยิ่งยิ่งแบบว่ายิ่งเฉพาะแบบว่าพี่แม็กเวอร์ชันเล็กก็คือแบบน้องน้องรถบัสนะครับผม
ครับ ครับ
คือเหมือนพี่แม็กมากๆแบบนั้นเห็นรูปที่แบบพี่ๆแฟนคลับเอามาเปรียบเทียบกันอ่ะ
ใช่ ครับ
เป็นรูปแบบเฮียอี้กับรูปน้องที่ถ่ายเป็นตอนเด็กอะครับคือออร่าคือเหมือนกันเลย
ตอนเด็กๆแม็กหน้าอย่างนี้เลยคล้ายๆอย่างนี้แหละครับคล้ายๆเลยคล้ายๆครับ
อ๋อ น้องเขาหล่อกว่าเปล่า
น้องเขาหล่อกว่าครับ
แต่ว่าเมื่อกี้แอบเห็น
เออ
<laughs> ครับ
แอบเห็นตอนที่น้องเขายืนอยู่นี่ก็คือดูงงแงงงงแงงงงงี้เหมือนน้องนัทเหมือนกันนะ
อ่า
โอ้น้องน้องคุมะใช่ไหมครับผม
น้องคุมะใช่ไหมโอ้ยน้องคุมะเหมือนมากน้องคุมะเหมือ่นมาก
ไม เมื่อวานก็แบบน้องก็ง่วงๆเหมือนผมเลยครับผมชอบนอนเหมือนกันครับ
ซนด้วย
ตอนนี้นี่คือเรามีเออเราจะเปิดกล้องเดือนหน้าใช่ไหมคะเราต้องเตรียมอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ใช่ครับ ครับ
อืมครับ
ก็ช่วงนี้ก็บทบท ใกล้เสร็จแล้วนะครับจะเสร็จเสร็จแล้วด้วยอุ้ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วบทเสร็จแล้วครับผม
ครับบทเสร็จแล้วด้วยแล้วก็
อืม
เวลาที่เหลือก่อนที่จะเปิดกล้องครับก็เป็นเวลาที่เตรียมตัวนะครับเวิร์กช็อปกันอย่างเข้มข้นมากขึ้นครับผม
ครับ ใช่ ตอนนี้ตอนนี้ก็เข้มข้นมากๆครับผมและ
เข้มข้นในระดับหนึ่งแล้วก็เข้มข้นมากขึ้น
เรียกได้ว่าก็คือแทบเหมือนแทบทุกวันครับผมใช่ฮะ
แทบทุกวัน ครับผมเพื่อดื้อเฮียให้ออกมาได้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ
นะครับ
ในเรื่องอะค่ะเอ่ออันเนี้ยของเรามันจะเป็นแบบว่าเน้นไปที่เรื่องอะไรคะความน่ารักดราม่าหรือว่าอะไรบ้าง
ครับ
อ่า
ครับผมก็ตอนแรกก็จะเป็นดราม่าก่อนนะครับดราม่าชีวิตส่วนตัวชีวิตส่วนตัวว่าเออหลังจากนิ่งเฮียแล้วชีวิตส่วนตัว
อันนี้เราเล่าหมดเลยนะครับ
รับไม่หัวข้อหัวข้อ
เราหมดก็ได้เราหมดก็ได้
อ๋อโอเคโอเค
เฉยแบบชีวิตส่วนตัวก่อนแล้วก็ก็จะเป็น
ครับ
อาจจะปัญหาภายในบ้านแล้วก็ปัญหานอกบ้าน
ใช่คือเหมือน
อ่าช่วยกันแก้ปัญหากันไปครับ
เหมือนตอนแรกก็จะมีแบบมีปมใหญ่ๆก่อนนะครับแต่พอผ่านเรื่องนี้ไป
ครับ
เหมือนทุกอย่างก็คลายเครียดมากขึ้นแต่ก็ในเรื่องในในเรื่องก็จะมีแบบมีปมครอบครัวแล้วก็มีปมอีกหลายๆอย่างที่น่าติดตามครับผมก็
ครับ ครับผม
บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับและ
แล้วจะดื้อแค่ไหนคะจะดื้อแค่ไหน
ครับก็รับรองว่าดื้อมากแน่ๆครับเพราะว่าน้องคนเดียวก็มาถึงในดื้อเฮียก็โตขึ้นมากๆแล้วครับผมยี่สิบห้าแล้วมีวุฒิภาวะมากขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าแบบ
ครับ ครับ
กล้าต่อปากต่อคำกับเฮียมากขึ้นด้วยครับผม
ใช่ ครับผมจากไพลอตก็น่าจะรู้แล้วว่าเดี๋ยวนี้ดื้อขึ้นเยอะครับผม
หมายหมายถึงน้องคนเดียว
แล้วเฮียล่ะคะเฮีย
น้องน้องนางนัทนะครับ
เฮียจะดุหรือเฮียจะยอม
<laughs> ครับ ถ้าเฮียดุเฮียก็ดุด้วยเหตุผลครับ
โอ้ย
แต่ถ้าเฮียจะแต่ถ้าเฮียจะยอมก็เพราะว่าเป็นเป็นน้องเดียวนั่นแหละครับ
น้อง โอ้ครับน้องเดียวก็เถียงด้วยเหตุผลครับน้องเดียวมีเหตุผลของน้องเดียวทุกทุกทุกคำพูดที่พูดออกมาครับผม้
ครับ โอ ถ้างั้นรอทุกคนติดตามนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเป็นทีมเฮียอี้นะครับ
นี่ ทีมน้องคนเดียวครับ
ดราม่ามีดราม่าแล้วก็มาหวานแต่ความจิ้นของเรานี่คือยังไงคะไม่ไม่มีทางน้อยใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับ ครับไม่มีทางน้อยครับผมมีแต่มากขึ้นนะครับแล้วจะมากขึ้นยังไงรอติดตามนะครับอย่างที่พี่ออฟตะกี้ได้พูดไปด้วยใช่
ใช่ครับผมก็ รับรองว่าในเรื่องก็จะมี moment น่ารักน่ารักเยอะแยะมากๆครับผม
ใช่ครับ ครับนอกจากดราม่าแล้วก็จะมี moment ให้ยิ้มกันครับผมให้ฟินให้ แตกต่างปรับอารมณ์กันได้ครับอะไรอย่างนี้ดีกว่าใช่
เห็นว่ามีถ่ายมีไปแบบว่าในเรื่องมีไปสวิตด้วยป่ะ
อ๋อเหมือนเกือบเกือบจะบินไปครับผมแต่ว่าเกิด
อ่าครับ ไม่ให้ไปครับ
ใช่ครับมีเหตุเกิดขึ้นก็เลยไปไม่ได้ครับผมประมาณนั้น
ไม่ให้ไปครับ
แล้วจะมีอะไรหักมุมอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกไหมคะจะมีตัวละครลับหรืออะไรอีกหรือเปล่า
ครับ อ่าตอนนี้ก็ยัง
อ๋อ
ยังยัง
ยังครับ
ยังบอกตัวละครไม่ครบทุกตัวละครนะครับ
อ่าไม่ใช่ครับผมก็
ก็รอทุกคนติดตามนะครับว่า
เห็น
จะมีใครมาเซอร์ไพรส์กันนะครับ
อืม เห็นคอมเมนต์แบบหลายๆคนแบบอยากเห็นเหมือนกันว่าปามกรจะเป็นใครเพราะว่าเหมือนตอน
ใช่ รอ ใช่
fitting ทุกคนยังไม่ได้เห็นเนี่ยครับผมก็มารอลุ้นไปด้วยกันเลยครับผม
ครับ ครับ
อืม
เพลงล่ะคะนิดนึง
ครับอ่าเพลงเพลงนี่จากจากซีรีส์ที่ผ่านมาของค่ายนะครับก็อย่างนิ่งเฮียของอย่างอานนท์นะครับก็จะมีเพลงประกอบของซีรีส์ของนั้นๆของตัวเองนะครับผมก็รอติดตาม
อืม เอง
ดื้อเฮียเลยว่าจะมีหรือเปล่านะครับถ้ามีก็ฝากฝากทุกคน
ครับ
เป็นกำลังใจแล้วก็ support แล้วก็ช่วยกันโปรโมทให้ด้วยนะครับ
แล้วจะมีไหมคะจะมี
<laughs> จะมีไหมครับต้องมีแน่นอนครับต้องมีแน่นอน
ครับก็จะคิดว่าต้องมีอยู่แล้วแหละครับผมแต่ก็แบบว่าเป็นใครร้องหรือว่าจะเป็นศิลปินคนไหนอันนี้อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
มีเพลงใช่ไหมครับ
อาจจะเป็นแบบศิลปินท่านไหนมาร้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกันครับ
อ่า อืมแต่ต้องวอร์มเสียงรอแล้ว
ใช่
<laughs> ครับ
แล้วจากแล้วจากวันนี้ไปเราจะมีปล่อยอะไรกันมาให้แฟนๆรอติดตามอีกไหมเอ่ย
ครับ
อืม
ก็ อ่าที่ plan ไว้ใช่ไหมครับก็ อันนี้พอหลังหลังจากบวงสรวงเสร็จก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วนะฮะก็จะมีก็จะมีการเล่นเล่นเทรนประจำวันที่ถ่ายทำนะครับผมแล้วก็คิวก็จะค่อนข้างที่จะ อัดแน่นพอสมควรนะครับก็ใช้เวลาในการถ่ายอาจจะไม่ได้นานมากครับผมก็แฟนๆก็ จะได้
รับชมในภายในปีนี้แน่นอนครับผม
ชมกันภายในปีนี้ด้วยครับก็จะรีบทำให้เสร็จครับแฟนๆจะได้ไม่รอนานครับ
โอเคเอาฝากค่ะฝาก
ครับ ครับผม
ครับ
ฝากเฮียอี้นะครับกับน้องคนเดียวด้วยนะครับผมในดื้อเฮียก็หาว่าซนนะครับพวกเราก็รอคอยกันมานานเนอะแล้วก็วันนี้ก็เป็นเหมือนกับ
ใช่ครับ
Day one แล้วในการบวงสรวงนะครับก็จะทำให้กันให้เต็มที่นะครับแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกัน support ช่วยกันโปรโมทแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราซีรีส์ดื้อเฮียหาว่าซนแล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ
ใช่ครับผมก็ มาสนุกไปด้วยกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ